สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนอหุ้มเบาะ นะครับ แล้วก็ปูพื้น นี่เราอยู่ที่คาร์ไบโปรดักต์นะครับ เราเป็นบ้านทั้งบ้านทั้งโรงงานนะครับ เรา ทางร้านจะรีวิวนะครับ การทำหุ้มเบาะแบบสวม นี่ครับ หุ้มเบาะแบบสวมคันนี้สีดำนะครับ สลับสีส้มนะครับ ตัวนี้คือสีส้มนะฮะแต่ว่าดำเนี่ยเรียบแบบ VIP คือมีตะข่ายตรงกลาง นี่คือส่วนหลังนะครับ งานของเรานี่สวมตรงรุ่นนะฮะหัวหมอนนี่นะครับ ปกติทุกอย่างนะฮะนี่ด้านหลังแล้วก็มาดูด้านหน้านะฮะด้านเบาะหน้านะครับ เบาะหน้าแต่ถ่ายด้านหลัง นี่งานเราเป็นอย่างนี้ครับ หุ้มเบาะแบบสวมนี่เราหนังหนา1 มิลประกบด้วยฟองน้ำ5 มิลแล้วก็ผ้าทีคอร์ดในตัวทนไม่ทนอยู่ที่ผ้าตรงนี้ นะครับ เราทำสวมถ้าเราใช้หนังดีผ้าดีได้เย็บที่ดีคุณภาพก็อยู่ได้หลายปีนะครับอันนี้เราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนะครับ ผมถ่ายให้ดูนะครับ รวมถึงปูพื้นนะฮะ 5D 6D แล้วแต่คนจะเรียกงานเราเก็บเรียบร้อยหมดนะครับ จะมีตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยเป็นตัวสอดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยตัวสอดอย่างนี้นะครับ นะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหมุดเงินนะครับหมุดเงินหมุดทองแล้วแต่ นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านหน้า นี่ครับด้านหน้า นี่ครับ นะดูแทบไม่ออกเลยนะสวมนะครับ เพราะว่าถ้าเราโดยปกติรถทั่วๆไปนะฮะถ้าทำแบบยึดติดนะ เกรดคุณภาพต่ำก็จะปริตรงนี้เกือบทุกเจ้า แต่ของเรานี่เรารับประกันเรื่องปริแตกการเย็บให้3 ปีเลยครับ เพราะว่าเราใช้หนังลามิเนตลามิเนตคืออย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือมีส่วนของ ตัวฟองน้ำ5 มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดข้างหลังนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาปูพื้นตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับนะฮะแล้วก็มีที่ใส่โทรศัพท์ข้างๆนะครับพร้อมตัวล็อกอย่างนี้นะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านมาเลือกสีแล้วก็รอรับได้เลย เราเป็นโรงงานเย็บนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ยังไงก็สนใจติดต่อมาที่ 0917099960 นะครับ เบอร์ เป็นเบอร์โทรด้วยแล้วก็ ID Line ด้วยนะครับ 0917099960 นะครับ เรามีสีให้เลือกกว่า 20 สีนะครับ เราโรงงานเย็บโดยตรง ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ